เมื่อกี้กับเขาได้ล่ะ58ตรง
งวด
ๆงวดเมื่อกี้นี่มันไอ้
งวดที่ผ่านมานี่
เข้า
85 85
งวดที่ผ่านมา85ตรงๆ
85เลย
85ผมให้
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สมหวังนะครับ
ครับผมสมหวัง
มื้อนี้โอ้
พ่อสมหวังหรือว่าเซียนสมหวัง
นี่แหละครับผม
เสียงสมหวังวะ
เซียนสมหวัง
ครับ
โอ้ย
เซียนเซียน
เซียน
เซียนบ่
ครับเซียนเซียน
เซียน
อ่ะ
เซียนสมหวังนะครับ
เซียนเนี่ยบ่แม่นทันได้เป็นเสียอยู่
<laughs> อยากสิเป็นเซียอยู่เนาะ
เซียนเซียนซื่อๆมันก็
สิเป็นงวดนี้
มันสิได้งวดนี้ได้เป็นเสียเสียงวดนี้เลยติ
นะ นะ
เข้ามาจังหวัดละครับ
มันก็ที่จริงมันก็เข้ามาตลอดอยู่เด้แต่พลาดก็บ่หลายดอก
สำหรับ ของพ่อ
ครับ
พลาดก็บ่เกินขามงวดเดียวงวดต่อไปก็เข้าทันทีเลย
อืม
งวดเมื่อกี้ก็เข้าได้ล่ะ58ตรง
อืม
งวดเมื่อ
ๆงวดเมื่อกี้นี่มันไอ้
งวดที่ผ่านมานี่
เข้า
85
งวดที่
8
85
ผ่านมา 85ตรงๆ985บ่คือจะได้เลยจำบ่ได้มันสามตัวนะ
85 ครับ
ให้589แต่ว่าตัดออกมาน่ะ85
เออ 589โอ้ตักมา85 85
ส่วนหลายนี่เลขมาจังใดครับ เป็นเลขฝันเลขคำนวณ
เลขคำเป็นเลือดสูตรคำนวณ
เป็นเลขคำนวณ
สูตรคำนวณแต่ละงวดสูตรคำนวณเบิด
อืม
งวดนี้ก็คำนวณคือเก่า
สิคัดให้หลายให้น้อยปานใดครับ
คัดมันก็จะชุดเดียวมีชุดเดียวที่ตัดหลอกตัดเลนแล้วก็เลขกันนิดๆหน่อยๆ
อืม
เท่านั้นแหละครับมันบ่มีหลายดอกเพราะว่ากันเขาเจ้าก็งบหน่อยทุนหน่อยเนาะ
งวดที่ผ่านมานี่พ่อให้จักโตครับ
มันก็ ให้ชุดเดียวคือกันนี่ล่ะแต่มีประมาณ3 4 5ชุดนี่แหละเนาะที่จำได้
อ๋อ
สามตัวเม็ดเดียวแล้วก็มาตัด
ครับ แม่น
อืม
สอ
ตั
ตัดสองโต
งตัวจ้ะ
ดสองตัว 58 6หยัง
แล้วก็สิมีกันให้ประมาณสองตัวสองคู่
สองตัวสองชุดเขาเรียกกันสองชุดเนาะ
อืม ก็ถือว่าบ่หลายเนาะ
บ่หลาย
บ่หลายครับบ่หลาย
บ่หลายก็น่าสิลงทุนเลย
อยู่วังจัก หาหกหางเนี่ยสี่หางหาหางหกหางไปนี่แหละ
ครับ
เพราะว่าเลขสามตัวเลขสามตัวตัดออกมามันก็จะเป็นสามหางไปกลับมัน
ร่วมตัวกัน ครับ
อืม
สามหาง
ก็เป็นหกแล้วเนาะ
ครับ
ไปกลับก็เป็นหก
แล้วเพิ่นก็มีกันให้อีกสอง
คันกลับซะแท้น่ะเป็นเศร้าคน
บ่มีอันเก่าติเนาะ
อันเก่า
บ่มีเนาะ
โอ้พี่บุญธรรมเราเอาเมีย
อันเก่าบ่ได้เอามาบ่ได้นี่แล้ว
บ่ได้เอามาอ้าวบ่เป็นหยังดอกอันเก่าบ่มีบ่เป็นหยังขอให้แต่ถึก
เอางวดใหม่เลย
งวดใหม่นี่แหละถึกคัก
เอางวดใหม่หรอกครับ
เพราะว่า FC ผู้ติดตามเพิ่นเห็นอยู่แล้ว
ๆพ่อ บอกว่าคัดให้แล้วแม่นบ่
คัดให้แล้วหมายถึงว่า
คัดมาเรียบร้อยแล้ว
คัดมาจาก
คัดมาให้เรียบร้อยแล้ว
คำนวณมาเรียบร้อยแล้ว
ตัดมาจากสูตร
สูตรเต็ม
จากสูตรคำนวณบ่ได้ฝันบ่ได้หยังมีแต่คำนวณอย่างเดียว
ครับ
แล้วก็มีเน้นๆให้พร้อม
เน้นๆให้พร้อม ตัวคัด
ครับ
มาให้แล้วก็มาเน้นอีกทีนึงนี่พวกถือว่าโอกาสดีของพวกเราเลยนะ ที่เดินทางมาวันนี้นะ อ้าว
เมื่อบันดุงถามหาแต่เซียนสมหวังนี่ตัว
ฮะเต้
เซียนสมหวังบ้านดุง
เซียนสมหวังเซียนบันดุง
เซียนบ้านดุงครับ
คันว่าเซียนบันดุงนี่ดังคัก
เซียนบันดุง ต้องบอกว่าเซียนบันดุง
ค่ะ
เซียนบ้านดุง
แถวนี้หูจักเมิดนะ
แมนค่ะ
แถวอุดรหนองคาย
จากเมิดครับ
บุรีรัมย์เอามาแต่สุรินทร์ก็มี <laughs> หูจักเมิดบ่หูจักก็บ่ฮอดนี่ดอกเนาะ
ครับ
ส่วนมากจะเข้าบนเข้าล่างครับผม
มันก็เข้าล่างบางที่ก็เข้าบนล่างเลย งวด23มันก็เข้าทั้งบนทั้งล่าง36กับหยัง23 เห็นบ่
ครับ ครับ
เข้าทั้งบนทั้งล่างงวดนั้นก็ได้งวดต่อกันไปครับ
อืม อืม
งวดต่อมาก็มา58บวกกับ 598มันจะได้จำบ่ได้
ครับ
เลขคำนวณทั้งนั้นเลย เจ้าของก็ถืออยู่ถือบ่หลาย
อืม อ่ะ
คำบ่ซื้อก็บ่ได้ มันต้องซื้อเพราะว่ามันที่มันมักแหม ต้องเอาต้องเฮ็ด
ครับ
ต้องซื้อให้ได้
แต่ว่าเอา
บ่น้อยก็หลาย
พ่อหอมปากหอมคอ
พ่อปากของพ่อเจ้าของพ่อไปเรื่อย
<laughs>
ว่าแต่ FC ถือน้ำก็ดีใจเนาะ
ๆ ว่าแต่ซื้อทางบ่ดีใจแล้วเงินบ่ได้บ่เป็นหยัง แต่เจ้าของซื้ออยู่หั่นนะ
ครับ
บ่ให้พลาดนะคือปล่อยตัวใดก็คือซื้อตัวนั้นเลย
อืม เอ๊ะ
ก็ ปล่อยออกไป
ครับ
คันเซียนถือก FC ก็ถือกคันตัวที่ปล่อยออกไปมันเข้า
ครับ
บ่แม่นว่าไปร้อยซื้อตัวหนึงแล้วให้
อืม
FC ตัวหนึง
บ่ครับคือซื้อตัวใดคือตัวนั้นบ่ถือก็บ่ถือนำกัน
ตัวนั้น ให้
ได้ก็ได้นำกันรวยก็รวยนำกันครับ
ตัวใดก็เอาตัวนั้นอัดคือกัน
ได้คือเก่า
ครับ
ซื้อตัวใดก็คือตัวนั้นเลยบ่เปลี่ยนแปลง
ครับ
ปล่อยตัวใดก็ซื้อตัวนั้นถือบ่ถือบ่รู้แต่ว่ามันต้อง
ครับ
มั่นใจทั้งถือล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอน
ครับ อ่ะ
ว่าเลขคำนวณบ่เคยพลาดจักเที่ย
งวดนี้มีสามโต้มีตัวใดเนี่ยครับ
งวดนี้ มี3ตัวมันจะมี576คือชุด3ตัวเนาะครับเนาะ
สามโต้
มันจะมี 576 576โชว์ป้ายเลยหรือบ่ครับเนี่ย
576 เอาเลยครับ
เอาโชว์เลยครับ
มันจะมี
บ่เขียนบ่
อันนี้เราเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว
576 576คือเม็ดเดียวตัดตอนอยู่ในนี่เบิดครับตัดตอนอยู่ในนี่เบิดเลย
อืม
ตำไทย
ตัวกันมันก็อาจจะมี35
ครับ
30ครับผมนี่ละ
ตัวกันก็คือสาม
เซียนสมหวัง
กันก็คือยามมันลักเข้ามานะจะลักเข้ามาตัวนี้กันไว้ย่านศูนย์แลนเข้ามาอัดไปก่อนนะ
อืม ครับ
อัดกันไว้ก่อนเลย ก็เม็ดเดียวคือเก่า
เม็ดเดียวคือเก่า
576
576เม็ดเดียว
576
ครับ576เน้นไปที่75 57 เม็ดเดียว
เน้นไปที่ 75 เม็ดเดียวที่ 75นะครับแล้วก็ตัวกันก็มีไว้ที่53กับ 30ครับตัวกัน
ครับ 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 53กับ30ครับ ตัวกัน
วิ่งนี่รุดยากเนาะเซียน
ครับวิ่งนี่รุดยากบ่ค่อยพลาดวิ่งบ่ค่อยพลาด
วิ่ง วิ่งนี่บหลุดเลยหรือจังไง
บ่หลุดเลยเพราะว่าอย่างที่มัน
อืม
ว่าคำนวณว่ามันสุดยอดแต่ละงวดนี่คำนวณด้วยจิตขนาด
ครับ
ครับมัน
อ้าว
มาจัดมากก็เป็นจังซี่ล่ะคือตัดมาได้แค่3ตัว
ผู้ใดมักรีบแคปเด้อรีบแคปเด้อ
3ตัวก็มาตัด ครับ
576นี่
ครับ
มาตัดแล้วเพิ่นตัดออกมานั่นมันสามหางพอดีนั่น
3หางครับ3หาง
65นั่นก็แมน 75 ก็แมน
6 6 5 7 5
67นี่ก็แมน
6 7ก็แม่นครับ
แต่ว่าตัวกันนี่บ่ได้เกี่ยวกับสาม
อืม
ตัวกันมันก็อยู่ในคำนวณด้วยกันแต่มันอยู่ห่างๆท้ายๆ
ตัวเนาะ คือตั้งหาก ครับ
ก็เลยเอากันไว้
ครับ
53กับ30
ครับ 53กับ
อ่ะ
เอาลงไป
30
ลงได้แล้วพอ
ครับ
อ่ะนะครับก็ความ
ตำไทย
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 ใส่เม็ดตายบ่ใส่พริกอะไรบ่นี่
ครับ ตำไข่ใส่โอ้ยหลายตัวได้แห้งแสบแห้งคัดดีแห้งเจ็บ
ฮะ ฮะ
แห้งได้หลาย แห้งแสบแห้งมันใส่หลายลูกพริกนี่
ใส่พริกอะไรวะ
อืม
ตำไทยแท้ๆของแท้เลย
มันก็แซ่บเนาะ
อืม
ไม่ค่อยแสบค่อยนัว ทั้งใจให้นัวคักชูรสใส่หลายๆรส
มา
อืม
บักพญามันผู้ใดตัวบ่ได้
อืม
คือยังเหล็กคำนวณนี่แหละมักตัวใดคือจัดตัวนั้นเลยบ่มีโลกรูนกทาง
ใส่พริกจาก100 เม็ดจาก100 เม็ด1,000 เม็ด
อันนั้นตามผู้ตามดอกครับ ผู้มักก็มักผู้ชอบก็ชอบเนาะ
<laughs>
เออ
อ่ะ
สายแลนนี่ายแลนนี่ แลนล้าน
เล่น
ล้านเปอร์เซ็นต์ครับห้าวิ่งห้ารูดห้าล้านเปอร์เซ็นต์
จังไดก็มาว่าซั่นเนาะ
หาเนี่ยมันบ่
ขามาแท้ครับหามาแน่นอน
ส่วนหลายสิอยู่หลักหน่วยหรือหลักสิบครับ
เมื่อกี้นี่ก็หามาคือว่าหาตรงอยู่
ส่วนหลายนะสิออก
เพราะคำนวณมามีหาคือเก่า
ตัววิ่งนี่ส่วนมากที่อยู่หลักใดครับ
ตัววิ่งตันส่วนมากจะอยู่ท้าย
อ๋อ
อยู่ท้าย
อยู่หลักหน่วย
อยู่หลักหน่วย
หลักหน่วยอยู่ท้ายสุดทั้งทีเลย
ครับ อ่ะถ้าพี่น้องมีตัวอื่นที่ เซียนสมหวังเพิ่นบ่ได้จับให้เนาะเอาหาไปเป็นตัวยืนเลย
ครับหามตัวยืน
หาเป็นตัวยืนตัววิ่งตัวลูด
ตัววิ่งตัวรูดรูดห้าลาล้านเปอร์เซ็นต์
แต่ในของเซียนสมหวังนี่มี65เอ้ย65 75แล้วก็
67ครับ
ที่ติดหาเนาะ
ที่ทิศหาเอ้ยหกที่ทิศหาก็มี
ที่ติดหามี 65 75 แล้วก็
ครับ
53
35 53 มีเท่านั้นนะครับถ้าพี่น้องมีตัวอื่นก็ลองเอาไปจับเบิ้งนะครับ
53เท่านั้นที่เหลือกับบ่แม่น คือตัวเสริม ครับ
นอกจากจับ ใส่6ใส่7กับใส่3แล้ว มีตัวอื่นก็
สถิติกี่งวดแล้วครับ ที่ติดต่อกันมาของเซียนสมหวัง
พูดถึงที่จะมาเข้าทาง YouTube ทางนี่ครับ ที่จริงมันเข้ามาเป็น10กว่างวดแล้วเด้
อืม
แต่ว่ามารู้จักเพิ่นนี่ก็บ่หลายงวดเนาะ3-4งวดเนาะ
ค่ะ
โอ้
พลาดก็บ่หลาย
ครับ
พลาดก็บ่หลาย
จ้ะ
คือบอกง่ายๆคือเซียนสมหวังเนี่ยเพิ่งจะออกซื้อมา
พลาดก็ยังเข้าวิ่งคือเก่า
บ่กี่งวดเนาะ
บ่กี่งวดประมาณ 3งวดหรือ 4งวด
แต่ก่อนนั่นก็เฮ็ดคำนวณมาตลอดแล้วก็เข้ามาตลอดคือเฮ็ดเองซื้อเอง
ครับเองซื้อเองคำนวณเอง
บ่ทันได้มีคนฮู้นำ
ถือเจ้าของเองอะนะ
คือเจ้าของเองแต่ว่าอ
ถือเจ้าของเองมาตลอด
อกซื้อมานี่จักงวดล่ะครับ
มันจักงวดแล้วเนาะเราจำบ่ได้มัน3หรือ4งวดนี่ล่ะประมาณ4นี่นะครับ4งวดที่
เข้าตลอด
งวดนี้เป็นงวดที่สี่
4 เข้าตลอดอยู่
ครับ
ครับพอได้อยู่
เป็นสถิติเก่านะครับเพราะว่าเฮาเพิ่งมาถ่ายทำนะครับก็
แต่ที่เก่า เพิ่งมาไทยทำใหม่ มาปล่อยไทยปล่อยลาวอยู่จังซี่แหล้ว
ครับ
อ่ะทิ้งท้ายยกถึงจาก
โชว์
ครับ
บาทนะครับ
อีกจักรอบนะครับ
ครับ
แคปเลยครับทุกคน เซียนสมหวัง
ครับเซียนสมหวังบ้านดุงครับ
เซียนสมหวังบ้านดงนะครับ เอ่ยซื้อนี่ขึ้นได้ยินกันทั่ว
ได้ยินโลดพิมพ์เข้าไปเห็นโลด
แคปพี่น้องแคปแคปแคป สามตัวเม็ดเดียวหางเดียวเท่านั้น
บ้านดุง
ครับ
576
5
สุดท้ายแล้วเด้อแคปได้แคปเลยนะครับ
จังหวัดอุดรนะครับผมจังหวัดอุดรเด้
ใครอยากได้แซ่บได้นัวกับใส่พริกหลายเด้อพี่น้องเด้อ
อพี่น้อง จากไทยนะ
ใส่ผิดได้ไหน
ครับตำไทย
จังหวัดสุรินทร์นะครับเดินทางมาที่อุดร
พันคูณพัน
เอา
ที่นะครับเนาะ
โอเคครับผม
โอเคครับ
ขอบคุณนะครับเซียน
ครับขอบคุณเซียน
ครับ
สมหวังมากๆครับ
สมหวังครับ
สุดท้าย
ขอบคุณ
ผม
ไก
ครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีคร
โชคให้มาเด้อครับเด้
สวัสดีครับ
ับ
อครับครับ
ขอให้ทุก
แน่นอนครับแน่นอน
คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอเท่านั้น ตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เข้า และก็มีสิทธิ์หลุด การลงทุนมีความเสี่ยง100%เต็ม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม